ครูคะสอนวิธีการซื้อดัชนี S&P 500 ได้ยังไงบ้าง แนะนำเป็นแอป Dime เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ KKP US นะคะ Unhedged -E นะลงทุนใน IVV ไม่มีค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการ ใครมีแอป Dime แล้วนะคะ เปิดแอป Dime มาดูแถบข้างล่างไว้นะคะ คุณไปกดตรงนี้นะเลือกลงทุนนะคุณก็ใส่รหัส PIN นะคะ 6 หลัก จากนั้นแอปพลิเคชันก็จะพาคุณเข้ามาที่หน้าของการลงทุนเนาะคุณก็ไปที่แว่นขยายได้เลย จากนั้นนะคุณก็พิมพ์ชื่อกองทุนที่คุณสนใจ KKP US ขีด Unhedged ก็ขีด E นะกองทุนก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะคะ กองทุนพวกนี้นะคะมันจะมีหลายคลาสนะคะนะนักลงทุนก็เลือกคลาสที่เป็นช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ KKP US 500ขีด Unhedged ขีด E นะคะกดไปที่หน้ากองทุนนี้นะหน้านี้นะคะคุณก็จะเจอหน้าของกองทุนรวมเลยที่คุณสนใจนะKKP US 500ขีด Unhedged ขีด E นะคะก็กดข้างล่างนะถ้าคุณเคยซื้ออยู่แล้วมันจะเป็นคำว่าซื้อขายหรือว่าสับเปลี่ยน แต่ถ้าคุณยังไม่เคยลงทุนเลยนะมันจะขึ้นแค่คำว่าซื้ออย่างเดียวนะคะนะจากนั้นคุณก็ไปกดซื้อนะจากนั้นหน้าต่อไป step ที่7นะคะก็จะเป็นหน้าของการส่งคำสั่ง ประเด็นที่ 1 ก็คือคุณต้องดูก่อนนะคะว่าเงินของคุณพอหรือเปล่าเนาะเงินที่มันจะไปตัดบัญชีนะคะก็คืออยู่ใน Dime Safe นะคะคุณก็โอนเงินจากบัญชีของไทยพาณิชย์กสิกรเข้ามาใน Dime Safe ก่อนนะคะ Dime Safe ก็คือเป็นบัญชีของธนาคารเกียรตินาคินภัทรที่มันจะเข้ามานะคะโดยตรงบนแอป Dime เลย จากนั้นเนี่ยคุณก็ไปใส่มูลค่าที่คุณต้องการจะซื้อเนาะถ้าจะซื้อครั้งเดียวใส่จำนวนเงินตรงนี้ได้เลยนะคะถัดมาแต่ว่าถ้าคุณอยากจะ DCA นะคะคุณก็ไปเลือกฟังก์ชัน DCA ก็ได้นะคะถ้าคุณจะ DCA นะคะคุณก็จะต้องบอกว่าคุณจะ DCA เดือนละเท่าไหร่ DCA ทุกวันที่เท่าไหร่ทุกเริ่มเดือนไหน ระยะเวลาสิ้นสุดจะสิ้นสุดเปล่าหรือว่าจะ DCA ไปเรื่อยๆ คุณก็ใส่ไปวะนะคะ ว่าคุณจะ DCA ถึงเมื่อไหร่เนาะเตรียมเงินให้พอด้วยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่คุณส่งคำสั่ง DCA เนี่ยนะคะมันก็จะไปตัดเงินในบัญชีที่คุณผูกไว้นะคะ ถ้าเงินไม่พอมันก็จะไม่มีการซื้อสินทรัพย์ให้กับคุณเนาะแต่ถ้าเงินพอเนี่ยเขาก็จะเอาเงินจากในบัญชี Dime Safe เนี่ยนะคะมาซื้อนะคะหน่วยลงทุนของกับคุณเนาะมา step 8นะคะเวลาที่คุณกดส่งคำสั่งเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราอ่านคำเตือนเนาะอ่านถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงได้นะคะ คุณก็กดยอมรับความเสี่ยง ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงไม่ได้นะคะ คุณก็ย้อนกลับไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ step ที่ 9 ค่ะ มันก็จะขึ้น fact sheet ของซึ่งคุณควรจะอ่านมาก่อนหน้านี้แล้วนะอ่าน fact sheet ให้เรียบร้อย ถ้าโอเคแล้วก็ไปกดยืนยันรายการนะ เพื่อที่จะส่งคำสั่งจบแล้วแค่นี้นะคะ นี่คือการลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Dime ไม่ได้ยากเลยนะคะ